มาโยนมาทางนี้มั่งเนาะทางนี้อยากถามแม่ค่ะหนูขอถามไยค่ะหนูอยากรู้ว่าหนูเคยนั่งกรรมฐานมาประมาณครึ่งปีแล้วค่ะจนหนูเห็นว่าหนูไม่ได้คิดไปเองนะคะคือเห็นว่าหนูะเคยทําให้คนที่เป็นเมียหนูทุกคนต้องตายหมดคในชาติที่ผ่านมาทำใม้ชาติเนี้ยหนูต้องพัดพากจากพ่อแม่แล้วคนที่หนูรักทุกทุกอย่างค่ะหนูอยากถามว่าถ้าคนที่มีกรรมไม่คล้ายกับหนูอย่างเนี้ยจะแก้ยังไงให้ หนูได้สมหวังในเรื่องความรักในด้านครอบครัวพ่อหนูต้องการและสคือครอบครัวค่ะหนูพูดใหม่ให้เหมือนเดิมเลยค่ะคือหนูว่าเคยนั่งก็มาถานประมาณครึ่งปีจะหนูคิดว่าหนูเห็นแล้วไม่ใช่หนูไม่ได้พูดแบบนี้เอาแค่ว่าอยากรู้ว่าหนูทําไมถึงเกิดมาอย่างนี้ไม่ใช่เมื่อกี้หนูไม่ได้พูดแบบนี้ เอาแม่ชีฟังใหม่ค่ะเดี๋ยวฟังใหม่สรุปนะคะคือที่หนูเกิดมาเป็นกระเทยอย่างนี้พ่อหนูเคยนั่งกรรมฐานที่วัดแห่งหนึ่งที่สิงบุรีและหนูแต่หนูไม่รู้วิธีแก้ว่าจะให้หนูได้สมหวังในเรื่องครอบครัวได้ยังไงพ่อหนูพัด้พักจากพ่อจากแม่กัะจากคนที่หนูรักทุกคนอยากรู้ว่า เมื่อไหร่ที่หนูจะแก้กรรมได้ทางที่หนูนั่งกรรมฐานทุกอย่างในชีวิตหนูดีหมดมีอยู่เรื่องเดียวคือเรื่องความรักในครอบครัวที่หนูไม่เคยได้จากใครเลยหนูก็ดิฐานถ้าหนูเคยไปแย่งของรักผักของชังของใครจำนะแย่งของรักผักของชังของใครไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์เนี่ยขอให้บุญจากการเจริญกรรมฐานจงส่งผลเป็นนหติกรรมค่ะนะคะแล้วก็ ถ้าเดินหนูไม่มีเสน่ห์ค่ะเดินแหวกทางให้คนไม่มีเสน่ห์เดินหน่อยอะไรนะคะมาเราขอถามอีกนิดนึงด้วยว่าคือหนูอ่ะมีโอกาสที่จะได้ต่างประเทศได้ประกวดได้ทุกอย่างหมดแต่มันหนูเดินไม่สวยเดินให้แม่ดูเอาไปด้วยเอาไปหนูเดินหนูเดิน นูเดินไม่ธรรมดาหนูไม่ได้เดินแบบนี้ไม่ใช่หนูทิ้งมากกว่านี้หนูเดินทิ้งมากกว่านี้เดินทิ้งสะโพกใช่ค่ะอ่ะเดินมาจากี่เดิมเดินจนแบบอ่ะเดินอ่ะเดินออย่างเงี้ยครับปกติค่ะมากกว่านี้เอาเป็นว่าค่ะแล้วเดินใหม่ ปกติหนูก็เดินอย่างนี้นะครับแบบอย่างเงี้ยเดินมาปกติ่เงี้ยหนูเดินไม่ได้เป็นแบบนี้ถ้าถ้าเดินหนูไม่ใช่แบบนี้หนูทิ้งสะโพกมากกว่านี้หนูหนูแต่ก่อนใช่ค่ัตอนี้หนูแบบว่าเริ่มลดลดลงเพราะโดนพี่เลี้ยงด่าเขาเขาใช้ไม้ตีอะค่ะเนี่ยค่ะหนูอยากให้คนอื่นพอดูคือหนูอยากรู้ว่า ทำยังไงจะใ,ให้หนูได้สมหวังเพราะหนูโดนเขาทําร้ายมาหมดหนูหนูทําร้ายคนที่มาอยู่ในชีวิตหนูทั้งหมดเลยหนูจะหลับนอนกับใครนะหนูตีเขาหมดเลยอะ่ะในอดีตใช่ใช่เพราะหนูเห็นเองว่าทำไมเขาต้องผูกคอตายหนูตบเขาผักเขาลงน้ําฆ่าทางแม่เขาไม้ขัดหม้อสามนิ้วมีผู้หญิงที่พร้อมจะนอนกับหนูแต่หนูไม่เห็นความเจ็บปวดใช่หนูเอาไม้ ขัดหม้อตีตรงนี้แล้วก็หนูตีเขาอะแต่ละคนน่ผู้หญิงที่เข้ามาในชีวิตหนูเนี่ยไม่ใช่ห้าคนสิบคนในชาติที่แล้วใช่ไหมใช่ไม่ใช่ห้าคนสิบคนจนหนูต้องมาเป็นอย่างนี้ใช่จนหนูต้องมาเป็นแบบนี้ตอนนี้ถ้าเกิดหนูจะหลับนอนกับใครที่หนูรักอะหนูต้องยอมให้เขาทำหนูบ้างให้เขาตีหนูเนี่ยมันไม่ซาดิสหน่อยหรอคะ คือทุกวันนี้หนูก็เจอคนคนนึงแต่ว่าเขากาลังจะไปแล้วอะแล้วหนูที่เห็นนะเขาคือเมียหลวงหนูที่สุดท้ายเขาผูกคอตายแล้วหนูเคยทั้งผูกคอตายกินยาตายมันนับไม่ทั่วแต่ไม่เคยตายอะค่ะหนูไม่ต้องตายหรอกหนูเลิก,ตา,ก<น>ตายแล้วค่ะหนู <laughs> เสียค่าโรงพยาบาลเยอะค่ะ ขอถามวิธีแก uh, ้นะครับเพราะว่าหนูมาทากรรมฐานเนี่ยทุกอย่างดีหมดยกเว้นเรื่องเดียวเอให้หนูอธิษฐานไงเราเรื่องเดินกี่เกี่ยวอะไรด้วยะครับเรื่องเดินที่ที่ที่แม่ให้หนูเดินเพราะว่าหนูการเดินที่ช่วงขาหนูตรงนี้มันมีปัญหาค่ะที่ถูกที่ตีเขาว่ามีปัญหาล้วคือจะแก้คือให้อธิษฐานขอองค์สิกรรมใช่ด้วยการเจริญกรรมฐานในครั้งนี้ถ้าข้าพเจ้าเคยเวียดเบียนผู้ใดไว้ ไม่ว่ามนุษย์หรือสัตว์ขอให้บุญจากการนั่งกรรมฐานในครั้งนี้ส่งผลเป็นโอหิกรรมเรื่องอื่นไม่มีแล้วใช่ไหมครับโอ้เราจะมีคนมารักหนูทนุถนอมหนูแล้วหนูก็รักเขาโอ้ยโรแมนติกขอบคุณค่ะ